สวัสดีค่ะกระซิบบอกเรามาแนะนำรถกระบะมือสองให้ชมกันนะคะ สายลุยนะคะทุกท่านไปได้เลยนะคะคันนี้ Toyota D4D ค่ะ เป็นรถยนต์ปี 02 นะคะ Toyota Tiger D4D เนาะปี 02 เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,500 ซีซีเกียร์ออโต้นะคะ รถทรงสวยพร้อมลุยค่ะทุกท่าน เครื่องดีพร้อมใช้งานเอกสารครบพร้อมโอนนะคะคันนี้ ดูสภาพตัวรถนะคะทุกท่านดูดีค่ะ พร้อมเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติขับขี่ได้สบายนะคะ ภายในสวยสะอาดเกียร์ออโต้ด้วย กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่าน ราคา 155,000 บาท ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อโทรหาผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ เพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดเข้าชมตัวรถตรวจสอบสภาพของรถ และเอกสารให้ชัดเจนเป็นที่พึงพอใจก่อนตัดสินใจนะคะ รถอยู่ที่มุกดาหารค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมกับ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ ไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมนะคะถ้าสนใจยังไงเข้าไปรับชมข้อมูลกันก่อนได้สำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ